ขณะที่อะโวคาโดแขวนผลนั้นเราจะมีการบำรุงรักษาอย่างไร หรือไม่ต้องบำรุงขณะที่มันแขวนผล เราก็มีการบำรุงรักษาตามปกติเราก็ยังใส่ปุ๋ย ที่จะบำรุงให้ต้นอะโวคาโดให้ผลอะโวคาโดเหล่านี้โตถ้าหากว่าเราไม่บำรุง ไม่ให้ปุ๋ยสิ่งที่ตามมาก็คือพืชขาดอาหารพอพืชพืชขาดอาหารมันก็จะสลัดผลเหล่านี้ทิ้ง นะครับอาอาจจะใส่ทุกสิบห้าวันหรือจะใส่ทุกหนึ่งเดือนก็ได้ธาตุอาหารจะต้องมีครบ ทั้งธาตุหลักธาตุรองและก็ธาตุเสริมการใส่เหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้อะโวคาโดที่มันติดผลเยอะๆเหล่านี้มันก็จะมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นมีขนาดใกล้เคียงกันหากว่าอาหารไม่พอรุ่นพี่ที่โตก่อนก็จะแย่งอาหารน้องไป น้องที่เกิดมาทีหลังก็จะผลเล็ก ก็จะต้อง มีอาหารอย่างทั่วถึงเพียงพอนะครับเพื่อจะทำให้ผลนั้น มีขนาดใกล้เคียงกันจะทำให้ผลเจริญเติบโตไม่หลุดไม่ร่วง